ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังเกษียณอายุนะครับ กำลังพักเพื่อรอการเกษียณไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจและข้าราชการกระทรวงต่างๆ ก็มีหลายคนนะครับโทรศัพท์มาถามผมว่าอาจารย์ครับผม เตรียมเกษียณแล้วตอนนี้ พอดีผมอยากจะเพาะถั่วงอก ก็ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเป็นอาชีพ ที่มีความสุขนะครับเป็นอาชีพที่มีความสุขได้อยู่กับลูกกับหลานได้อยู่กับที่ นะครับ ส่วนวันนี้ ผมจะมาตอบปัญหานะครับ มาแก้ไขปัญหานะครับมีปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหา ก็คือว่า หลังจากที่เราทำการเพาะถั่วงอกไปเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาในการเน่าอันดับแรกที่สำหรับมือใหม่ที่จะต้องเจอได้เจอแน่ๆครับ ส่วนที่คนที่ผ่านแล้วเป็นแล้วก็ไต่สเต็ปไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกที่ท่านทำเนี่ยมันยังจะไม่เกิดปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนน้อย1กิโล2กิโล5กิโลนี้ยังไม่เกิดปัญหานะครับเพราะว่าจำนวนน้อยปัญหามันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆแต่ขอให้เราทำให้ถูกวิธีนะครับ อยากให้ทุกท่านทำให้ถูกวิธี มีหลายคนที่ทำแล้ว นะครับแต่ทำไม่ถูกวิธี ถั่วงอกต้องการน้ำยังไงดูแลยังไง นะครับบำรุงเขาอย่างไร เราไม่เข้าใจในเมื่อเราไม่ทำไม่ถูก กติกาทำไม่ถูกวิธีการเพาะปลูกไม่ถูก นะครับก็เกิดการ อ่อนล้า นะครับ ท้อ แล้วก็เลิกไปน่าเสียดายนะครับก่อนที่ท่านจะเลิกการเพาะถั่วงอกขอให้ท่านทำให้ถูกวิธี นะครับให้ได้สเต็ปก่อนเพาะเป็นแก้ไขปัญหาเป็นนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆไต่สเต็ปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากขึ้น10โลเป็น100โล2 300 400 500แต่ที่ผมแนะนำท่านนี้ขอให้แนะนำ ให้ท่านทำ ทีละน้อยๆก่อน ครับเรามาดูปัญหา ข้อที่1นะครับ ลักษณะการเน่าของถั่วงอกนี่มันมีหลายอย่าง แต่ผมจะพูดปัญหาการเน่า ให้ท่านมองเห็นก่อนที่ท่านจะต้องเจอนะครับ ครั้งแรกเลยเราทำ1กิโล 2-3 กิโลไม่เป็นไรเนื่องจากว่าจำนวนยังน้อยความร้อนยังน้อยอยู่แต่พอท่านทำ เลย5กิโลขึ้นไปหรือ5กิโลแต่หลายๆถังขึ้นไปนะครับปัญหาที่ท่านจะต้องเจอ ข้อที่1นะครับ มันจะเป็นลักษณะของการเน่าแซม การเน่าแซม ต้นสวยก็สวย ต้นเน่าก็เน่า นะครับ ส่วนมากแล้วคนไปโทษที่เมล็ดถั่วไม่ใช่นะครับ ขอยืนยันว่า ไม่ใช่เน่าเกิดจากเมล็ดถั่ว ท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ เราไปให้ถูกทางแล้วเราจะได้เป็นเศรษฐีเร็วๆนะครับ ข้อที่1ที่ผมเล่าให้ฟังวิธีแก้ไข ให้ท่านดูที่น้ำก่อน นะครับ อาจารย์ครับ ค่าน้ำที่มันสามารถเพาะถั่วงอกแล้วไม่เน่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่คือ เครื่องมือการวัดน้ำนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ประจำนะครับ ขนาดผมว่าผมเก่งเรื่องการเพาะถั่วงอกนะครับ ผมก็ยังต้อง มีการวัดค่าน้ำอยู่บ่อยๆ2 วัน 3 วันทีหนึ่งเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ย ฝนตกบ่อยนะครับ คนใช้น้ำบาดาลก็เกิดปัญหา คนที่ใช้น้ำประปา ก็มีปัญหาเช่นกันนะครับฉะนั้นแล้วเราขาดไม่ได้คือตัวนี้วัดค่าน้ำ ให้ท่านวัดค่าน้ำนะครับนำน้ำ ในแท้งของเราที่ลดถั่วงอกนะครับ น้ำที่เพาะถั่วงอกแล้วไม่เกิดปัญหาก็คือ ไม่ ค่า pH นะครับไม่ต่ำกว่า 7.6 และก็ไม่มากกว่า 7.8 นะครับจำไว้นะครับเมื่อวัดค่าน้ำมันจะออกมาเป็นลักษณะสีๆแล้วก็เราจะหยดน้ำยาตัวนี้ใส่นะครับ ไม่ต่ำกว่า 7.6 ไม่มากกว่า 7.8 นั่นก็คือ ค่า pH ไม่ควรที่จะต่ำกว่านั้นและไม่ควรที่จะสูงกว่านั้นนะครับ ให้ท่านปรับค่าน้ำวิธีการปรับค่าน้ำ นะครับ จะเป็นน้ำประปาก็ดีจะเป็นน้ำ บาดาลน้ำบ่อก็ดี สิ่งที่ท่านจะต้องมีก็คือท่านจะต้องมีแท้งน้ำนะครับ เอาแท้งน้ำมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าคนมีหลายแท้งก็จะเป็นการปรับที่ดีนะครับ เราเริ่มใช้จากแท้งนี้นะครับให้น้ำเข้าอีกแท้งที่3นะครับ ไหลกันมาไหลกันมาไหลกันมาแล้วนี่คือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการปรับ นะครับปรับแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ใส่อะไรเลย และผมก็ขอยืนยันว่าปูนขาวไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ปูนขาว ไม่ใช่การปรับค่าน้ำนะครับเป็นการปรับค่า pH ที่อยู่ในดินนะครับอย่าหลงทางนะครับ ปูนขาวเขาใช้กับดิน นะครับบ่อปลาที่ ใช้สารเคมีหรือใช้ อะไรเยอะๆนะครับ เวลาน้ำแห้งลงไปเขาจะใช้ปูนขาวนี้ไปปรับค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างเป็นเบสให้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็เริ่มปล่อยน้ำเข้าไปอันนั้นเป็นการเกษตรคือการเพาะเลี้ยงแต่การเกษตรทางการเพาะปลูกของเรา นะครับ ไม่ใช่ ปูนขาวอย่าหลงทางนะครับ ถังหรือแท้งของท่านมันจะเลอะเปล่าๆนะครับวิธีการปรับก็คือ นะครับ ให้ทิ้งน้ำไว้นานๆนะครับ ให้ทิ้งน้ำไว้นานๆ ช่วยได้ นะครับ หรือไม่ ก็โทรมาหาผมนะครับ ผมจะแนะนำเป็นการส่วนตัวว่า ให้ทำยังไงเน่าข้อต่อมานะครับ ที่เจอกันบ่อยๆสำหรับมือใหม่แล้วจะเจอแต่ถ้าคนที่เป็นแล้วจะไม่ค่อยเจอข้อนี้นะครับ ก็คือการที่เป็นเน่าเป็นก้อน เน่าเป็นก้อนเป็นบางทีหลายๆก้อนที่อยู่ข้างล่าง นะครับ นั่นแหละท่านเจอปัญหาเชื้อราที่มาจากเมล็ด วิธีแก้ไขก็คือการใช้แป้งนะครับ แป้งก่อนที่เราจะทำการ เพาะเราจะต้องมีการแช่ใช่ไหมครับ เมื่อเรานำเมล็ดถั่วมาแช่ นะครับ การใส่แป้งก็คือใส่ตรงนั้นนะท่านใส่แป้งน้อยเกินไป ข้อที่ 1 ใส่แป้งน้อยเกินไปนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ท่านใช้แป้งไม่ถูกชนิด ไปเอาแป้งที่เขาทำขนมปัง กันเชื้อราบนขนมปังมาใส่ การเพาะถั่วงอกก็ไม่ใช่ ไปเอาแป้งเชื้อราที่เขา ใช้สำหรับ แก้ไขปัญหาในบนดิน เชื้อราบนดินบนภาชนะ เอามาใช้กับการเพาะเมล็ด ก็ไม่ใช่อีกนะครับ การแก้ไขปัญหาเชื้อรามันมีหลายอย่าง เชื้อราอยู่บนเมล็ด เชื้อราอยู่ตามน้ำเชื้อรา ที่อยู่ที่ภาชนะนะครับ เชื้อราที่ภาชนะ การแก้ปัญหาก็คือการแช่คลอรีน เชื้อราที่จับกันเป็นก้อน เมื่อโตโตโตขึ้นมา พอพรุ่งนี้จะเอาออกขายแล้ว เทออกมาปรากฏว่าเป็นก้อนนะครับ แล้วเน่า ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่น ถ้าเราล้างไปถั่วงอก ต้องมีการขัดถั่วงอกที่ได้ไป บางครั้งก็มีตำหนิมีบาดแผลก็ไม่สวย ถั่วงอกก็ไม่แข็งแรง วิธีแก้ไขคือให้เพิ่มแป้งเข้าไปและใช้แป้งให้ถูกชนิดนะครับ ผมขอย้ำว่าต้องเป็นแป้งที่มีกลิ่นเหม็นเท่านั้นนะครับ ไม่มีแป้งชนิดไหนที่ฆ่าเชื้อราที่ไม่มีกลิ่นหรอกครับ ไอ้กลิ่นตัวนั้นน่ะแหละครับ คือตัวที่มันจะเป็นสารชนิดหนึ่งที่สำหรับการฆ่าเชื้อรา อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการเน่าแบบ ไม่ปะปนกับใคร อันนี้ไม่ค่อยน่ารำคาญเนื่องจากว่าเกิดจากเมล็ดที่ฝ่อ นะครับ ส่วนมาก ปัญหานี้เราจะเจอกันเมื่อตอนปลาย ปีนะครับ มันจะเป็นลักษณะ ตัวที่สวยก็สวย ไอตัวที่ไม่สวยก็จะเป็นเหมือนไส้เดือนเล็ก ๆนะครับ เป็นแกนๆแข็งๆแล้วก็ตายไป แล้วก็หล่นลงไปอยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะเก็บได้แต่ก็น่ารำคาญตอนที่เราล้างนะครับ วิธีแก้ไขทำยังไงก็คือการล้างเมล็ดนานๆนะครับ การล้างเมล็ดนานๆ การคนนานๆนี่จะช่วยให้ตัวที่ฝ่อนี่ฟูขึ้นมา แล้วเราค่อยๆลินไปนะครับ ตอนแรกน้ำยังไม่ซึมเข้าไปเราก็จะไม่เจอ นะครับ แต่พอน้ำซึมเข้าไปสักระยะหนึ่งนะครับ สัก 3 นาที 4 นาที 5 นาที ไอ้ตัวนี้จะเริ่มมีปฏิกิริยาก็คือ มันจะลอยขึ้นมา แต่ใจเย็นๆนะครับ ไม่เหมือน เมล็ดถั่วที่อยู่ต้นปีกับกลางปี ตัวนี้คนยังไงมันก็เหมือนเดิมเนื่องจากว่าเนื้อเขายังเต็มอยู่ เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ แต่เมื่อถึงปลายปีเมื่อไหร่ ท่านต้องคนนานๆนะครับ โรงงานใหญ่ๆเขาก็จะใช้เครื่อง คนที่มีทุนน้อยก็จะใช้มือ นะครับ คนนานนิดนึงแล้วเราจะครับสำหรับวันนี้ตัวอย่างของปัญหาที่เราจะต้องเจอนะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าปัญหายังมีอีกหลายอย่าง นะครับ ปัญหาที่ล้างส่งลูกค้าแล้ว พอถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าโทรกลับมาว่า ขอเปลี่ยนถั่วงอกได้ไหมถั่วงอกดำ พออีกวันหนึ่ง ลูกค้าโทรมาบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหมตอนนี้ถั่วงอกนิ่มหมดเลยเละหมดเลย นะครับ ปัญหามันมีเยอะมือใหม่เจอกันทุกคนนะครับ ค่อยๆแก้ไป เมื่อเราเก่งแล้วค่อยๆเพิ่มจำนวน นะครับ แล้วเราก็จะเป็นผู้ ที่มีฐานะดีขึ้นจนถึงขั้นเป็นเศรษฐี นะครับ ค่อยๆไต่สเต็ปไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ สำหรับปัญหาเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมารวบรวมปัญหานะครับ ขอบคุณ FC ที่อยู่ประเทศลาวกับ กัมพูชาแล้วก็เวียดนามมาเลเซียนะครับที่ส่งปัญหาเข้ามาถาม ส่วนมากก็จะเจอกันประมาณนี้นะครับ ปัญหาไม่หนีจากตรงนี้นะครับ แต่ขอยืนยันและก็ขอย้ำว่าขอให้ท่านทำให้ถูกวิธีทำให้ถูกสเต็ป รับรองได้นะครับ เราจะเห็นปัญหาและแก้ได้แน่นอน ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ขอฝากข้อคิดไว้อย่างสักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่หลุดพ้นไปแล้วได้คืนมายากนะครับ เป็นคติเตือนใจนิดนึง ข้อที่1นะครับก็คือคำพูด ข้อที่2ก็คือเวลา ข้อที่3ก็คือโอกาส นะครับ ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ